สวัสดีครับ วันนี้เรา มาซิดเบ็ดปากกาอีกตามเคยครับ ตกเบ็ดริมฝั่ง เขื่อนน้ำอูน ดูครับ มาเอาขี้กระเดือนไส้เดือนก่อน แล้วแต่คนจะเรียก มาเอาไส้เดือนก่อน โอ้อย่างพอขายเลยนี่ เรากำลังเดินทางไปขุด ไส้เดือนกัน แล้วเราก็จะไปตก ริม ฝั่งกัน ไปครับนี่คือการเปิดคลิปครับ
ไปใส่กันแน่นี่
หอยไปเสียก็ไปแล้วจะไปนั่งเรือซิด
ลายหรอกเฮ้ย
เมียนบ่หิด อันนี้นะ
เออถ้ามึงซิดเบ็ดกูสิบอนซิดนะมึงเอา
โอ้กูว่ากูต้องได้เปลี่ยนเบ็ดแล้ว ตัวบักใหญ่ว่าขี้กระเดือนนี่วะ เสียมไม่เดียวไว้นี่บ่ ฮะ ฮัน ไปไปก็สิไปกัน บ่พอมึงอะสิถือกูด่ามันนี่ <laughs> โอ้ ปลาบิน <laughs> มาแล้วเต็มเล็กแหกมัน ติดหญ้าเว้ย นี่ครับ อาหารแมวอาหารแมวอย่าพลังไหล นี่ ตัวที่สองบินมาแล้วมึง นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้ว นี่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  เก็บลงถุง ลืมเอาถุงแยงมา ถุงใส่เครื่องของแล้วออกจนวัด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ โอ้โห ปากกาใหญ่ ดูครับ นั่นนั่นอยู่น้ำมันถุงนะ อยู่น้ำถุง มันสิเป็นเบอร์เบอร์สามจุดศูนย์นะมันสิเป็นเบอร์ใหญ่ไง อืม ใส่คิด <laughs> ปากกา โอ้ นี่ครับ ปากกาปากกา ปลาตะกับตะกับ เก็บเก็บ มาแล้ว อีกตัว ปลา ปลาหมอครับปลาหมอเรา ภาษาอีสานเขาเรียกปลาเข็งนะครับนี่ นี่นี่นี่คิดคิดติ้ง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 นี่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  ใส่ เออ สวยดอกนี่ มาพี่งอยเรือตัวพี่ งั้นบ่ได้แล้วมึงยันละ
มีของไฟ
อืมอย่าลุดเด้อ ถ่ายแล้วบ่นี่ อืมนี่ครับ
ไปแล้ว ว่าจะชวนมึงขึ้นไปอัน ลงน้ำไปกันบ่ไป
เฮ้ย นี่มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม <laughs> มาพี่ยอดนวดพี่คิด มีแต่ป่าไส้นี้
ใช่
ป่าคือกันเด้อนี่เด้อ
โอ้ย ว่าว่าแม่นเนาะ ปวดจ้าเกียไปก่อนลูก
โอ้ จุดลืมหลังอะว่าได้ยักตัว
เอ้ยในจากนั้นจะ ดีกว่าไม่อยากให้คิดถึง ปลากระต่ายเพื่อ
ถุงแย่งลอยฟ้า โอ้ จักมันไปลอยตอนไหนแล้ว
บัวใหญ่กว่าวัตถุโตบนสูงนะ
เออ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 อุ้ย
ไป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 ซิดวงเก่าไปซิดวงนี้ แต่วัดไว้ที่มีป้าน้ำไว้เป็น ไม่ไหล
จักป่ากินหรือลมพัดเดี๋ยวนี้ นั่นหมด
ป่ากิน
โอ้ ยกูกับแพ้มึงแล้วตัวนี้ โอ้ ปากกา โคตรพ่อโคตรแม่เลย โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
แค่จะเด็กเดี๋ยว
เอ้ยโทษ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 อย่าดิ้น
ถ้าลุดมือตกน้ำนี่กูสิซาถู
คาเรือคาเรือ อืม สุดยอดเลยเต็มกำมือ อันนี้ก็เอามาใส่ทางในเรือพี่ เสียวรุดมือ โอ้ โหจะได้อีก สองตัวนี่ พอปิ้งอ่ะนี่ เรียกว่าจริงๆนี่
ลมพัด
ป๋าป๋า อืม
นะเอ้บ่อยากทุก โอ้ยเอามาใส่กันเรือพี่ถึงแม่งก็ได้
ใครก็อยู่บ้านเก่าอยู่แล้วบ้านเก่าได้ปลาสี่ตัวหรือห้าตัวแหละ
อืมดู
ได้ปลาสี่ตัวหรือห้าตัวเนี่ยนะวะ
อยู่นี่ไหม
จักลายอยู่ ไว้นับ เหงื่อเก่าได้บ่
โอ้โหกินเบ็ดดีๆกู
สต็อปเลยบ่วะ สต็อป <laughs> ดีแล้วยังไม่ทันสต็อป เออ เออมึงหาเจอแล้วจุด <laughs> เอาเดี๋ยวคลิปยาวตัวนี้สต็อปก็แล้ว ดุนดุน กิน โอ้ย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  อืมเกาะขึ้นตาเลยเว้ย อืมอืมอืม สรุป สรุปผลงาน ที่ได้ครับ ผลงานที่ได้วันนี้ ได้ปากกาใหญ่ตัวนึงครับนี่ ปากกาใหญ่ สิบกว่าตัวเนี่ยครับ <laughs> ได้หลายกว่าลุงทางวันเก่าอยู่ ย้อนปากกาใหญ่นะครับแม่ไข่ ไปละ เนาะ บ่ได้เอาลงช่องใหญ่ดอก เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคือเก่าละ กลับแล้วค่ำนะสี่โมงแลง